บทที่สองไม่ยาวครับบทที่สองเนี่ยประมาณแค่ จริงๆบทที่หนึ่งมันไม่ยาวครับบทที่หนึ่งมันแค่เจ็ดสไลด์อะไรเองแต่ว่าผมพูดค่อนข้างจะ เวลาพูดผมผมเป็นอย่างเงี้ยพูดเรื่องอื่นเข้ามาซะส่วนใหญ่เลย บทที่สองเนี่ยครับประมาณสิบกว่าสไลด์ครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องกราฟซะส่วนใหญ่ เดี๋ยวผมก็จะไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับวันนี้ก็จะคุยถึงประมาณสักชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงนะครับก็ ก็ดีครับคือนานๆจะได้บอกว่าคุยเรื่องอื่นบ้างนะครับ ครับผมก็บทที่สองนะครับเกี่ยวกับการสร้าง Chart นะครับ Chart ตัวนี้ครับคือของอาจารย์สุรชัยเนี่ยครับเขาก็จะใช้ Chart ไม่เหมือนกับ กับเราไม่อยากจะบอกว่าชาวบ้านนะคือเหมือนกับเราคือเหมือนกับผมนะครับคืออาจารย์เนี่ยเขาจะใช้ตัว bar chart นะครับซึ่งตัว bar chart เนี่ยมันมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกัน ซึ่งส่วนตัวผมอะผมจะไม่ใช้ ผมจะใช้ตัว candlestick ธรรมดานี่เลย มันก็มีเหตุผลของผมนะครับว่าผมทำไมใช้ตัว candlestick แต่อาจารย์เขาก็มีเหตุผลของเขาว่าทำไมเขาใช้ bar chart ซึ่งตัวแตกต่างกันไหมถามว่ามันก็ไม่ต่างกันหรอกครับขึ้นอยู่กับว่า ความถนัดมากกว่าว่าทางแต่ละคนเนี่ยใช้ตัวไหนบ่อยกว่ากัน ซึ่งตัว bar chart เนี่ย มันแปลกมากนิดนึงซึ่ง Elliott Wave ก็ใช้ bar chart นะครับ แต่พอใช้ bar chart ปรากฏว่าเวลาผมมองเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันขัดขัดตาคืออาจจะเป็นเพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยครับที่ที่ที่เราได้ดูกันเนี่ยใช้เป็นตัว candlestick ไปแล้วครับ ตัว bar chart ถามว่า วิธีการดูเนี่ยดูยังไงนะครับก็ดูอย่างนี้ครับ คือในตัว Chart ของมันเองเนี่ยมันสามารถจะแบ่งไปได้ประมาณสัก สามสี่ อย่างนะครับก็คือ ตัวราคาจุดสูงสุดเนี่ยคือราคาสูงสุดตั้งล่างสุดคือราคาล่างสุดนะครับต่ำสุดนะครับ แต่ที่แตกต่างของเราก็คือว่า ตัวราคาเนี่ยครับราคาปิดกับราคาเปิดเนี่ยมันต่างกัน ฝั่งซ้ายเนี่ยครับคือราคาเปิดฝั่งขวาคือราคาปิด อ๋อผมเพิ่งรู้เนี่ยว่า ตัวโปรแกรมนี้มันไม่สามารถจะ ทำให้เห็น ภาพที่เขียนได้เดี๋ยวสักครู่นะครับอ้าวภาพมันดับไปละ อ่ะเดี๋ยวสักสักครู่นะครับคือ ก็โปรแกรมมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับแต่ไม่เป็นไรครับผมไม่ว่าเขาหรอกครับเพราะว่าผมก็ใช้ของฟรี อ่าโอเคน่าจะมาหรือยังเอ่ยโอเคมาละคุณคุณเห็นแล้วนะโอเคอย่างนี้ก็ดีขึ้นครับคือคือดีขึ้นที่ว่ามันเห็นตัว ตัวเส้นสายแล้วแหละว่าเมื่อกี้คือตอนแรกมันเปิดตัวเปิดแล้วมันไม่เห็นปากกา ก็จะเป็นตัวลักษณะของที่ว่าราคาเปิดกับราคาปิด ราคาเปิดนะครับมันจะมีขีดเล็กๆนี่ฝั่งซ้าย ราคาปิดนี่ครับก็จะมีขีดเล็กๆอยู่ฝั่งขวานะครับ อันนี้คือลักษณะของตัว bar chart นะครับแล้วตัว bar chart เนี่ยมาแสดงข้อมูลอะไรได้อีกนะครับ ก็สูงต่ำก็เหมือนกับของตัว candlestick ทุกอย่างเลยนะครับ ทีนี้มันก็มาต่อว่าแล้วอาจารย์เขาได้สอนอะไรไปบ้างนะครับ ในเรื่องนี้ เขาบอกว่าตัว bar chart เนี่ยมันก็จะมีลักษณะของมันนะครับว่าลักษณะของตัวคล้ายๆกับที่ผมเคยเคยสอนหลายๆรอบแล้วหรอว่าตัว bar chart เนี่ย มันก็จะมีลักษณะของคล้ายๆกับตัว candlestick อะครับ คืออย่างรูปแบบของมันเนี่ยเขาก็จะมาสอนในในในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ อย่างตัวแรกเนี่ยเขาเรียกว่าตัว upside reversal โทษครับ upside reversal นะครับคือการกลับตัวของหุ้นขาขึ้นกับขาลงนะครับ การกลับตัวเนี่ยเขาก็จะจะในรูปเนี่ยครับเขาจะเอาตัวราคาปิดเนี่ยเป็นหลัก จะไม่มีราคาเปิดครับทุกรูปเลย ผมก็ตอนแรกผมก็ตอนที่ผมศึกษาผมงงว่าเฮ้ยทำไมอาจารย์สุรชัยเนี่ยเขาไม่ใส่ราคาเปิดด้วยใส่ราคาปิด แต่มันก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ก็คือเป็นการบอกว่าเนี่ยถ้าหากว่าราคาปิดเนี่ยครับ อย่างหุ้นตัวแรกเนี่ยตัวตัวกราฟตัวแรกเป็นอย่างนี้ครับว่า อันนี้เป็น candlestick ตัวแรกใช่ไหมอันนี้ตัวที่สอง นะก็คือหมายว่าในหุ้นขาลงเนี่ยครับ ถ้าหากว่า หุ้นขาลงเนี่ยวันแรกลงแดงอยู่นะครับ ปิดที่ตรงนี้ ตรงนี้คือราคาปิด อันนี้ปิดที่ตรงนี้ อันนี้คือ low ก็หมายความง่ายๆคือหุ้นวันนี้ปิดแดง เลขวันหนึ่งเนี่ย ปิดขึ้นมา มีการโดจิแรงๆเกิดขึ้นมา มีการควบคุมตัวเก่าขึ้นมา ตัวนี้ครับไม่เป็นสัญญาณตัวการกลับตัว อันนี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ผมให้ดูตัวอย่าง ซึ่งอาจารย์เขาจะสองหน้าเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะครับ คือ คือ ตัวนี้ ก็คือเราก็ดูครับว่า อันนี้ผมก็ไปเอาทฤษฎีของอาจารย์มาเนี่ยครับ แล้วก็เอามาใส่ในรูปที่เป็นตัว candlestick เพื่อเราจะได้ดูว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ ก็คือเป็นอย่างนี้ครับ นั่นก็คือรูปเดียวกันนี่แหละ ก็คือตัวสีเขียวเนี่ยมันคุมสีแดง ซึ่งสีเขียวคุมสีแดงเนี่ยจริงๆอ่ะเราก็มีภาษาของเราอยู่ ก็คือตัว รูปแบบของอันนี้ครับ ตัวพวก bearish bearish engulfing พวกนี้ อันนี้เป็นสัญญาณการกลับตัวครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยคือเป็นรูปแบบของ ของของ bar chart ฝั่งขวาเนี่ยคือเป็นรูปแบบของ candlestick ถามว่าทั้งรูปแบบสองแบบเนี่ยมันต่างกันไหม ตัวนัยยะมันจะเหมือนกันครับ เหมือนกันคืออะไร เป็นการบ่งบอกว่าหุ้นเนี่ยมันจะมีการกลับตัวเกิดขึ้นแล้ว ภาพหายไปอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะครับคือ อ่าโอเคกลับมาละ คือเป็นการกลับตัวของของของแท่งเทียน ไม่ใช่ของแท่งเทียนครับเป็นการกลับตัวของรูปแบบครับคือรูปแบบจากหุ้นขาขึ้นเนี่ยครับพอเจอรูปแบบนี้ปุ๊บมันชะงักเลยครับกลับตัวเป็นขาขึ้นเลยประมาณอย่างนั้นแหละครับ ก็จะเป็นภาพใหญ่ว่าจากที่เป็นขาลงเนี่ยครับก็จะเป็นขาขึ้นขึ้นมา พวกนี้ถามว่าเกิดขึ้นบ่อยไหมเกิดขึ้นบ่อยครับแต่บ่อยมากครับคือคือบางทีอ่ะตัวรูปแบบของ candlestick อะครับมันไม่ได้บอกว่า ไม่ได้บอกว่าทำให้เกิดบ่อยๆอะมันไม่เหมือนกับพวก คืออันนี้มันจะเกิดไม่บ่อยแต่ถ้าเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยค่อนข้างจะแม่น แต่ทีนี้คำถามคือถ้าเกิดเราเทรดอยู่เนี่ย ไอ้พวกนี้มันจะเกิดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดตามต้นคลื่นกับปลายคลื่น แต่ทีนี้ตอนเราเทรดอยู่เนี่ยเราจะไม่รู้ครับว่าเหตุการณ์ที่เราเกิดขึ้นตอนตอนนี้มันเป็นต้นคลื่นหรือปลายคลื่นหรือยัง คือเราจะรู้ว่าเป็นต้นคลื่นหรือปลายคลื่นได้เนี่ยครับก็ต่อเมื่อเราดูอดีต แต่ถ้าดูปัจจุบันเนี่ยเราจะไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับก็จะมีบางคนเนี่ยครับคืออาจารย์หลายๆท่านเนี่ยเขาก็จะบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็ใช้พวก indicator มาประกอบด้วยเช่นบอกว่าเอา อาร์ เอส ไอ ก็ได้ สำหรับมือใหม่ที่ไม่เข้าใจว่า อาร์ เอส ไอ คืออะไรเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะอธิบายตอนบทหลังๆนะ อาร์ เอส ไอ เนี่ยถ้า อาร์ เอส ไอ มากกว่าเป็น oversold หรือ overbuy ก็คือมากกว่า สามสิบ เจ็ดสิบ ขึ้นมาแล้วมันเกิดพวกแท่งเทียนพวกนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยครับก็เป็นสัญญาณการกลับตัวของตัวแท่งของตัวตัวชาร์ตของมัน แต่ถามว่าตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมัน มันได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมมันก็ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือบางครั้งเนี่ยครับในตัวของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันขึ้นไป oversold แล้ว หรือว่าไปถึง overbuy แล้วแต่ราคาไม่วิ่งไปต่อครับพวกนี้ อาร์ เอส ไอ ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเช่นตอนนี้ครับเข้าใจว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยน่าจะขึ้นเป็น overbuy ไปเรียบร้อยแล้ว ในตลาดหุ้นไทยนะครับน่าจะขึ้นไปหมดแล้วล่ะเพราะว่ามีการเกิดปรับขึ้นเนี่ยค่อนข้างสูงขึ้นทุกวันเลย แต่ณตรงนั้นก็ไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกครับถามว่าถ้าเกิดว่าในตัว Elliott Wave เนี่ยเราจะสามารถรู้อะไรได้มากกว่านั้นไหม รู้ได้มากกว่าแน่นอนครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเกิดพวกตัว overbuy และ oversold ขึ้นมาเนี่ยนะครับโทษครับถ้าเกิดพวกตัว เพราะว่าอะไรเพราะใน Elliott Wave เนี่ยเราสามารถจะรู้ได้ว่าหุ้นเนี่ยมันจะไปขึ้นตรงปลายคลื่นเนี่ยประมาณช่วงไหน พอช่วงไหนเกิดขึ้นมาปุ๊บนะครับเราก็ดูสัญญาณพวกนี้เป็นตัวหลักว่าสัญญาณแท่งเทียนเนี่ยมันเกิดลักษณะแบบนี้ขึ้นมาแล้วเกิดขึ้นมาแล้วในต่อแล้วก็เปลี่ยนทิศทางนะครับจากซื้อก็เป็นขายจากขายก็เป็นซื้อเราได้เงินสองต่อแต่อย่าลืมตั้ง stop loss ในนี้นะครับพวกนี้ มันค่อนข้างจะไม่ยากครับคือเราได้เงินสองต่อคือขาขึ้นก็ได้พอตอนลงก็ได้เห็นรอบหนึ่งก็กินสองเด้งครับพวกนี้ผมผมถือว่าทำบ่อยมากครับผมผมชอบบอกว่าผมเล่นหุ้นจริงๆไม่กี่ตัวครับประมาณแค่สิบยี่สิบตัวแต่ว่ามันสามารถทำกำไรขาขึ้นขาลงได้ พวกนี้เดี๋ยวเราค่อยไปว่าอีกทีนึง ต่อมาครับคือเรื่องของตัว ตัวบาร์ อาจารย์เขาแนะนำว่า เฮ้ยทำไมล่ะครับอ้าว แต่สักครู่นะครับคือ คือผมเปลี่ยนหน้าไปแล้วครับแต่ว่าโปรแกรมเนี่ยมันไม่ขยับ ภาพมันยังค้างอยู่ภาพเดิม ก็ อาจจะครั้งนี้อาจจะสักจะจะลำบากนิดนึงครับมันมีการ connect ไปเรื่อยๆครับ อ่ะโอเคกลับมาแล้ว อ่ะโอเคภาพวิ่งละต่อมาครับคือเรื่องของตัว close on high กับ close on low ซึ่งตอนแรกที่ผมอ่านเรื่องนี้ผมก็งงว่าเนี่ย มันแปลว่าอะไรราคาต่ำสุดเนี่ยครับราคาปิดต่ำสุดเนี่ยอยู่ใกล้ราคาสูงสุดของวันมาก ไอ้พวกนี้คือลักษณะอะไรคือลักษณะของ doji อะ doji long leg อะครับ ก็ doji long leg แปลว่าอะไรแปลว่าราคาหุ้นนะครับ ลงลงมาเรื่อยนะครับลงมาเรื่อยแล้วมีการแรงแรงแรงขายเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีแรงซื้อสวนขึ้นไปพอสวนขึ้นไปมากๆนะครับแรงซื้อชนะนะครับจะคล้ายๆราคาปิดเลยเท่ากับใกล้ๆกับราคาเปิดเลย มันจะเกิดตัวลักษณะของ doji long leg ขึ้นมา ลักษณะของ doji long leg ขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกอย่างหนึ่งครับว่าตัว Dragonfly Doji ซึ่งแล้วแต่คนจะเรียกแต่ ความหมายมันเดียวกันนะครับตัวตัวรูปขวาสุดเนี่ยครับที่บอกว่ามันเป็นตัว Dragonfly Doji ครับมันคือมีการแรงซื้อแรงขายเนี่ย ต่อสู้กัน พวกนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นสัญญาณการกลับตัวหมดเลยครับ แต่จริงๆให้สวยกว่านั้นเนี่ยครับคือต้องเปิด gap ก่อนพอเปิด gap ลงมาปุ๊บนะครับแล้วเกิด doji long leg ขึ้นมา อะไรพวกนี้นะครับคือเป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะสวยงามครับ ถามว่าเกิดขึ้นบ่อยไหมนะครับก็ก็ พอผมรู้แล้วแหละว่าทำไมมันภาพมันหาย โอเคมันเป็นความของผมเองล่ะ อ่าโอเคไม่น่าจะหายละ เพราะว่า ผมไปขยับหน้าจอมันหน้าจอตัวโปรแกรมมา แต่ไม่เป็นไรครับ ก็พวกนี้จะเกิดขึ้นบ่อยไหมเกิดขึ้นบ่อยครับบ่อยแต่บ่อยบ่อยไม่มากครับก็ก็ตัวตัว doji long leg เนี่ยก็ก็เกิดครับแต่ว่าไอ้พวกนี้มันแปลว่าอะไรแปลว่ามีการกลับตัวของสัญญาณแท่งเทียนเกิดขึ้นเท่ากับกลับตัวของกราฟเกิดขึ้น ในหุ้นเนี่ยครับมันมีเกิดขึ้นบ่อยไหมผมก็บอกว่าเกิดขึ้นบ่อยนะอย่างอย่างตัว เอ โอ ที เนี่ยครับที่เปิดไว้เมื่อสักครู่ครับ อย่างตัวนี้ครับจะเห็นไหมว่า ทำไมตัวโปรแกรมเป็นนี้ล่ะ คือเริ่มใช้นานๆเนี่ยมันเริ่มบอกว่า เนี่ยภาพมันหายไปอ่ะ ผมก็ต้องดึงแล้วเสียบไปใหม่ คือไปขยับหน้าจอเนี่ยขยับมากๆไม่ได้เลยอะพอขยับปุ๊บนะมันก็งอนขึ้นมาเลย ไม่ขยับให้เรา โอเคผมจะไม่ขยับหน้าจอแล้วไม่ขยับเมาส์มากนะก็ ขยับแต่ใน iPad ละกันเนาะ มันจะได้ไม่งอน ก็อย่างตัวตัว doji long leg นะครับที่เห็นเมื่อกี้ก็คือตัวนี้ ใน เอ โอ ที นะจริงๆมันมีทุกตัวแหละครับในหุ้นทุกตัวแต่ว่าเมื่อกี้เปิด เอ โอ ที ไว้ก็เลยบอกไว้ ลักษณะของตัว doji long leg คือมีการซื้อขายแล้วเกิด doji ขึ้นมา ถ้าภาพสัญญาณว่าการกลับตัวจริงๆเนี่ยครับมันต้องเกิดตัว gap สองข้าง ก็คือก่อนลงมาเปิด gap ปุ๊บขึ้นไปก็เกิด gap อีกรอบหนึ่ง ซึ่งตัว gap เนี่ยผมก็บอกไปเมื่อวานแล้วนะว่าหุ้นขาลง ถ้าเกิดในหุ้นขาลงเนี่ยโอกาสที่จะเปิด gap เนี่ยในทิศทางตรงข้ามเนี่ยมันยาก ถ้าเกิดเปิดทิศทางตรงข้ามได้แสดงว่าอะไรแสดงว่าหุ้นกลับด้านแล้วมันขาขึ้นแล้ว ซึ่งไอ้ตัวนี้ก็อธิบายไปน่าจะหลายรอบแล้วเหมือนกันไม่เป็นไรครับคุณก็ไปย้อนดูแล้วกัน แล้วคุณฟังไลฟ์ผมเรื่อยๆผมจะพูดอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ พูดจนกระทั่งว่าคุณอาจจะจำเข้าไปได้ อ่ะโอเค ต่อมาก็ จริงๆนะพูดถึงการการการสอนหุ้นนะ คือขอนอกเรื่องนิดนึงกัน คือเมื่อก่อนนะครับ คือ ตอนที่ผมฝึกภาษาอังกฤษใหม่ๆอ่ะ ไม่รู้ว่าคุณเป็นกันไหมอะครับ ก็ฝึกท่องศัพท์เนี่ย ผมเป็นคนที่บอกว่าขี้เกียจท่องศัพท์มากอะ แล้วท่องศัพท์ทุกครั้งเนี่ยเป็นอะไรที่บอกว่าน่าเบื่อ น่าเบื่อคือผมต้องมานั่งท่องศัพท์ท่องท่องอะไรเหมือนเดิมเหมือนเดิมมันก็สวดมนต์เลยคือบอกว่าเป็นอะไรที่ผมเกลียดมากอะผมก็เลยหาวิธีการใหม่ในการท่องศัพท์ ว่าเราจะท่องศัพท์ยังไงให้เราจำได้ วิธีการง่ายมากครับก็คือเราก็ไปเรียนหนังสือ เรียนในพวกที่เป็นวิดีโออะ แล้วก็เราก็ไปนั่งฟัง ฟังรอบแรกนะครับเขาพูดศัพท์อะไรมาน่าจำไม่ได้นะครับเราก็ฟังไปเรื่อยพอรอบที่ห้ารอบที่หกเนี่ยครับไม่ต้องจำนะครับ มันเข้ามาในหัวเอง มันก็ง่ายดีนะครับ คือแทนที่เราจะ ท่องนะครับ ก็มีคนอื่นท่องให้เรา แต่เราจำได้ พวกนี้เหมือนกันนะครับ คือเดี๋ยวผมก็ถ้าดูไลฟ์ผมบ่อยเนี่ยผมก็จะทำเหมือนกันคืออะไร คือผมก็จะพูดเรื่องที่เดิมๆไปเรื่อยๆนะครับ คุณก็ไม่ต้องท่องจำครับ เพราะว่าเดี๋ยวคุณก็จะจำได้เองว่าผมพูดหลายครั้ง มันก็ก็ดีครับ หรือคุณอยากจะดูวิดีโอก็คุณก็ดูหลายๆครั้งก็ได้ นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ คือดูวิดีโอมันก็เบื่อ มันก็พูดเรื่องเดิมๆแต่ไม่เป็นไรครับเรื่องสำคัญเดี๋ยว เดี๋ยวผมในไลฟ์ผมก็จะพูดหลายๆครั้งนะครับ ให้คุณจำได้ ก็ตัวตัว doji long leg ไอ้พวกนี้ครับผมก็พูดหลายรอบแล้วล่ะว่าเวลาหุ้นเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดพวก doji ขึ้นมา เออจริงๆอ่ะผมย้อนไป ถ้าบางคนอ่ะชอบเทรดพวกอ่า ใช้แท่งเทียนอ่ะ มันจะมีโปรแกรมช่วยนะในการหาแท่งเทียนนะ อย่างเช่นตัวใน Meta Stock เขาทำได้แน่นอนอยู่แล้วแหละว่า มันจะมีฟังก์ชันหาว่าเฮ้ยวันนี้มันมีตัวตัว doji ขึ้นมา ทั้งตลาดเลย ตลาดเนี่ยแปดเก้าร้อยตัวเนี่ยพอคุณกดคำสั่งไปปุ๊บทีเดียวเนี่ยนะมันบอกเลยนะว่าวันนี้เป็น doji สภาพไหนบ้าง แล้วตัวไหนที่มีโอกาสจะเป็น reversal บ้างอะไรบ้างเผื่อคุณต้องการจะสนุกไงว่า อันนี้คือเอาความสนุกนะมันไม่ได้บอกว่าคุณก็ได้กำไรหรอกครับบางทีว่าเฮ้ยมันจะกลับตัวนะ พวกนี้มันก็ง่ายครับคือเราก็ลงทุนไปปุ๊บถ้าเกิดไม่ใช่แล้วก็ cut loss ไปเท่านั้นเอง แต่ถ้าใช่ปุ๊บเราก็สามารถจะซื้อในราคาที่ต่ำๆผมไม่แน่ใจว่าใน e-finance เนี่ยสามารถทำได้ไหมนะครับว่าฟังก์ชันค้นหาพวก doji อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าทำได้เนี่ยก็จะดีเลยครับ แต่ Metastock เนี่ยครับของฟรีนะคุณไปหาโปรแกรมเถื่อนเอาแล้วก็คุณลงได้หมดเลย ต่อมาครับเรื่องของตัวแท่งเทียนโทษโทษตัวตัว bar chart นะครับก็จะมีฟังก์ชันของมันปตัวแท่งเทียนที่คุณไม่ต้องเรามีอันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วล่ะ แล้วก็จะเป็นเรื่องอื่นละ เดี๋ยวผมขอดูโพยก่อนว่า อีกเยอะไหมอ๋อไม่เยอะแล้วครับอีกประมาณสักเนี่ยอีกสองเรื่องก็หมดแล้วล่ะตัว bar chart แล้วก็เราจะได้พูดถึงเรื่องอื่นว่าเรื่องแนวโน้มเรื่องอะไรเนี่ยที่ที่มันจะสนุกกว่าตัวพวกเรื่อง bar chart ไอ้ตัวเนี้ยครับก็จะเป็นการบอกว่า ในลักษณะของหุ้นเนี่ยมันจะมีหุ้นอีกแบบหนึ่งคือพวกที่กลับตัวไอ้พวกเนี้ยคือตระกูลกลับตัวหมดเลยคือเพราะว่าอะไรเพราะว่าหุ้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการขึ้นขึ้นวันหนึ่งวันแรกขึ้นสูงปุ๊บอีกวันหนึ่งเนี่ยลงต่ำพวกเนี้ยเป็นการกลับที่กลับตัวหมดเลย อย่างที่ผมทำตัวด้านขวาขึ้นมาเนี่ยครับตัว candlestick อ่ะคุณจะเห็นว่าสีเขียวเนี่ยมันแปลว่าอะไรเพราะว่าหุ้นเนี่ยมีการขึ้นค่อนข้างสูง อีกวันนึงเนี่ย มันเปิดกระโดดนะคุณดูดีๆนะสีแดงเนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่าราคาเปิดเนี่ยมันเปิดที่สีเขียวปิดปุ๊บอีกวันนึงเนี่ยไปเปิดกระโดดเปิดเปิดที่สีเขียวแล้วก็แดงลงมาเลย พวกนี้มันแสดงว่าอะไรอ่ะแสดงว่า หุ้นมีการกลับตัวที่รุนแรงเกิดขึ้นมา ถ้าคุณเจอพวกนี้ส่วนใหญ่นะมันจะเป็นลักษณะของการที่ มีแรงซื้อแรงขายเนี่ยต่อต้านกัน ถ้าสองตัวนี้รวมกันก็จะโดจีอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันแยกกันเนี่ยครับมันก็คือคนละวันกันคือวันนี้ซื้อทั้งวันวันนี้ขายทั้งวันพวกนี้แนวโน้มมันจะเป็นแนวโน้มขาลงครับ ก็ไม่ต้องคิดมากครับพรุ่งนี้คือไม่รอดครับ ร่วง ต่อมานะครับไอ้เรื่องนี้เรื่องสำคัญเหมือนกันนะคือ คือเขาเรียกว่าตัว three black cow ในในของอาจารย์สุรชัยเนี่ยเขาใช้คำว่า high สาม low สาม ซึ่งในตำราอื่นเขาใช้คำว่าตัว three black cloud แปลว่าอะไรแปลว่า หุ้นนะครับถ้าเกิดว่ามันมีสีแดงติดกันสามอัน หรือสีขาวหรือสีเขียวติดกันสามอัน แนวโน้มเนี่ยมันจะเปลี่ยนไป ถ้าตามความเป็นจริงนะถ้าคุณเอาความเป็นจริงนะคือมันก็เป็นไปได้นะคือเขียวเนี่ยเปิดเขียวปุ๊บกระโดดลงมาแล้วเปิดเขียวอีกกระโดดลงมาแล้วเขียวอีกพวกนี้เนี่ยครับคือเป็นสัญญาณบอกว่าหุ้นเนี่ยมันจะกลับตัวแล้วล่ะ ถ้าสมมุติเราเจอตอนต้นต้นคลื่นอ่ะสีแดงๆสามอันเนี่ยนะหนีเลยครับ แต่ถ้าเจอสีเขียวสามอันนี่นะก็ซื้อครับแต่หุ้นมันก็ขึ้นไปเองนะครับมันก็เป็นตัว pattern ของตัว รูปแบบของแท่งเทียนนะครับหรือ bar chart นะครับ ทีนี้ผมก็ไปศึกษาเพิ่มเติมว่า บางคนเนี่ยครับคือตัว bar chart เนี่ยอยากจะรู้มากกว่านั้นเพราะอะไรเพราะ bar chart เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนุกมากมาย คุณก็ไปหาในเน็ตเอาได้เลยครับตัว bar chart นี่บอกว่าโอ้โหมีเพียบเลยครับมีประมาณสี่สิบแบบที่มันสำคัญสำคัญ อย่างอันนี้ที่เห็นเนี่ยครับมันก็มีสิบสอง สิบหกแบบที่ค่อนข้างจะใช้กันเยอะ ตัวนี้ถามว่าพวกนี้ที่เราเห็นกันบ่อยไหม เห็นกันบ่อยครับอย่างตัวแรกเนี่ยอันนี้เกิดขึ้นบ่อยมากเลยอ่ะ ตัวตัวพวกสามสามอันเนี่ยคือแดงมาปุ๊บแล้วเขียวสามอันแล้วก็แดงมาอีกพวกนี้เจอบ่อยครับเจอบ่อย หรือว่าพวกตัวพวก doji ทั้งหลายแหล่เนี่ย engulfing doji หรือว่า doji มันตลกมากเลยนะคือ เขาจะใช้คำไม่เหมือนกันนะครับว่าถ้าสีเขียวเนี่ยเขาเรียกว่าตัว Dragonfly Doji ก็คือ หุ้นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วก็ขึ้นไป ไอ้พวกนี้คือ Dragonfly Doji แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นฝั่งลงเนี่ยเขาจะใช้ไม่เหมือนกันใช้ Hammer อะไรพวกนี้ครับหรือว่าตัว ตัวไหนที่มันใช้ engulfing มีไหม bearish engulfing อ๋อนี่ไงตัว engulfing พวก engulfing เนี่ยใช้บ่อยเหมือนกัน อ้าว ผมมองเห็นว่าหน้าจอเนี่ย อีกละค้างอีกละ สรุปนี้มันจะทำยังไงได้เนี่ยกับตัวโปรแกรมเนี่ย คิดไม่ออกเลยคือมันค้างบ่อยมากหละเหลือเกิน เวลาผมเขียนไปปุ๊บมันก็ ไม่ทำตามคำสั่ง โอเคไม่เป็นไรตราบใดที่มันไม่หลุดก็โอเคครับก็ตัวเนี้ยที่ใช้บ่อยๆนี่คือตัวที่ผมวงไว้นะคือพวกนี้ใช้บ่อยก็คือพวกตัว engulfing พวกนี้ใช้บ่อยใช้พวกอ่าพวกนี้คือจะเห็นบ่อย เนี่ย hangman อย่างเงี้ยครับตัวพวกนี้พวกนี้เวลาเห็นเนี่ยครับคือตัวนี้กับตัวนี้ก็บ่อยคือบ่อยกันหมดตัว Evening Star Morning Star เนี่ยบ่อยหมดเลย ไม่มีอันนึงอ่ะถ้าคุณไปชอบเรื่องเกี่ยวกับลงทุนนะมันจะมีเว็บไซต์นึงอ่ะชื่อว่าเว็บไซต์ morningstar dot com ไอ้พวกนี้เป็นเว็บไซต์ดีมากเลยนะ morningstar dot com อ่ะคุณลองไปดูนะมันจะมีสองเวอร์ชันนะเวอร์ชันไทยกับเวอร์ชันฝรั่งเวอร์ชันไทยเนี่ยครับเขาจะบอกว่ากองทุนไหนดีหรือไม่ดีกองทุนทั้งหมดทั้งประเทศอะคุณจะซื้อตัว อาร์ เอ็ม เอฟ อาร์ ที เอฟ กองทุนตราสารหนี้อะไรทุกตัวที่เป็นประเทศไทยเนี่ยครับมันจะมีใน Morningstar หมดครับคุณต้องไปดู อันนี้ของประเทศไทยนะแต่ของอเมริกาเนี่ยมันเจ๋งกว่านั้นอีกครับคือ เวลาคุณซื้อหุ้นเนี่ย คุณไม่ต้องดูครับว่าพื้นฐานปัจจัยพื้นฐานมันเป็นยังไงแต่ Morningstar มีให้หมดแล้ว เช่นบอกว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยคือซื้อได้หรือไม่ได้ ส่วนใหญ่เนี่ยครับเขาจะมีมีดาวบอกด้วย ถ้าเป็น Morningstar ห้าดาวหุ้นตัวนี้ห้าดาวขึ้นมาแปลว่าอะไรแปลว่าหุ้นตัวนี้ปันผลดีโอกาสที่จะไปได้สูง แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับจากห้าดาวหรือสี่ดาวคุณต้องขายทิ้ง หรือจากสามดาวไปสี่ดาวนะครับคือหุ้นมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ถึงห้าดาวคุณก็หยุด พอมันห้าดาวไปสี่ดาวคุณขายทิ้งคุณไม่ต้องดูอะไรเลยแค่ดูดาวของมันอย่างเดียว แล้วถ้าคุณสมัครมาตัว membership มันไปนะ ก็แค่ เวลาดาวมันเปลี่ยนปุ๊บมาส่งอีเมลมาบอกเราเลยเราบอกว่าเราซื้อขายหุ้นตัวนี้อยู่เขาบอกว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้เขาก็จะมอนิเตอร์ใหญ่เขามีทีมงานมาเริ่มเลยครับไม่ใช่ทีมงานหรอกครับคือคือเขาใช้หลายคนนะในการมอนิเตอร์พวกตัวหุ้นพวกนั้นนะ แล้วก็เวลามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นมาปุ๊บนะครับเขาก็จะบอกทันทีเลยครับว่าเนี่ยหุ้นตัวนี้ไม่น่าสนใจแล้วให้รีบขายทิ้ง ง่ายมากเลยครับไม่ต้องเรียนรู้อะไรเลย เมืองไทยผมก็อยากให้มีอย่างนี้นะแต่เขาคงผมเริ่มทำดูนะว่า ประเทศไทยเขาดูไหมเขาไม่ดูอะผมลองเอาตัวใหญ่ไปลอง search ดูอย่างปตทอย่างเงี้ยถ้าปตทไม่มีครับตัวอื่นก็ไม่มีแล้วล่ะครับ ก็ไม่มี ก็ไม่มีประโยชน์ครับเราก็ใช้ฟังก์ชันในพวกนี้ไม่ได้ แต่ Morningstar ผมใช้บ่อยไหมใช้บ่อยครับ เวลาซื้อพวกกองทุนพวกนี้ กองทุนเวลาคุณซื้อคุณต้องดูดีๆนะว่ากองทุนตัวนี้เป็นกองทุนอย่างเช่นว่ากองทุนเนี่ยเป็นของธนาคาร กสิกรสมมตินะ ธนาคารกสิกรเนี่ยก็จะไปซื้อกองทุนจาก กองทุน จากตัวแม่ ตัวแม่ก็จะรู้ว่ากองทุนแม่ชื่อกองทุนอะไรแล้วค่อยๆไป search เอาอีกทีนึงดูว่าใน Morningstar เนี่ยให้เรตติ้งเท่าไหร่ กองทุนเนี่ยครับใน Morningstar ถ้าเป็นกองทุนนะคุณซื้อแต่ห้าดาวพอครับเพราะว่ากองทุนเนี่ยมันทำงานสะสมทุกวันทุกปีทุกปีเรื่อย ถ้าห้าดาวปุ๊บนะก็ยังไงก็กำไร ถ้ามันลดดาวเมื่อไหร่นะครับคุณก็แค่ขายทิ้งขายกองทุนทิ้งอันนี้ลงทุนแบบง่ายๆนะไม่ต้องใช้บอกว่าความรู้อะไรเยอะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะสำหรับคนที่บอกว่ามีเงินเยอะแล้วบอกว่าเบื่อเบื่อไม่อยากจะเล่นหุ้นนะอยากจะเอาเงินเนี่ยไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็สนใจก็ลองลองศึกษาดูได้นะครับ โอเคต่อมา เฮ้ย โอเค